สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับชาวไร่นา Channel ครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูรถแทรกเตอร์ครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ YANMAR FX ยี่สิบสี่ ดี นะครับ ตัวนี้ยี่สิบสี่แรงม้าครับท่านผู้ชม เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ซื้อมาเมื่อหกปีที่แล้วนะครับ เจ้าของเขาซื้อมาเมื่อหกปีที่แล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหมื่นบาท โรตาเลอร์โรตารี่นะครับโรตาเลอร์ได้ยังไงเนี่ย ขออภัยนะครับ โรตารี่ซื้อแยกต่างหากนะครับ ตัวตัวโรตารี่ ซื้อมาประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นเก้ามั้งครับ มาดูซิว่าครับว่าจะลุยหล่มดีไหมครับ เก่าญี่ปุ่น มาเจอนาแบบเมืองไทยแบบภาคอีสานแบบนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมีรถไถ รถแทรกเตอร์ไว้เป็นของตัวเองนะครับ อาจจะใช้งานเบาๆ หรือว่าใช้ส่วนตัวทำงานทำทำงานสวนทำงานไร่ครับ ผมว่าก็เป็นตัวเลือกอีกช่องทางหนึ่งที่ดีนะครับ ก็ราคาณปัจจุบันก็ไม่น่าจะแพงเหมือนเมื่อแต่ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ารถเข้ามาเยอะครับก็อาจจะมีข้อเสียบ้างนะครับ ก็อาจจะตีดินได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะวิ่งวิ่งซ้ำอีกครับ ช่วงนี้ฝนตกมาหลายวันนะครับ ก็ทำให้แปลงนาครับมีน้ำขัง ฤดูกาลนี้ก็อาจจะทำนาเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าหน้าฝน หน้าฝนมาเร็วครับ นี่เจ้าของนาก็จะหว่านนะครับ หว่านน้ำตม อันซุ่มซุ่มเทื่องกันว่านแหงเอาบ่ครับ อ๋อ ก็สู้ดีอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เจอนาลม เจอโคลนเข้าไป ก็ไปได้ครับ ถ้าทำส่วนตัวนะครับ ใช้งานส่วนตัว ยี่สิบสี่แรง ยี่สิบหกแรง สามสิบแรง ขนาดนี้กำลังพอเหมาะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้มีงบเยอะนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่ ถ้าตัว ยี่สิบสี่ ตัว สามสิบ ก็จะประมาณอยู่ที่ สามแสนกว่าบาทนะครับ สี่แสนกว่าบาท ถ้าได้รถดีก็ดีนะครับ รถเก่า รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าไปเจอ รถประเภทแบบช้ำๆมานี่โอ้โหซ่อม ซ่อมไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงบางคนก็ จนได้จอดไว้นะครับ ก็หาอะไรไม่ได้ แต่ถ้าได้รถดีก็ดีไปครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ